อ่าสวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ของแม่สตังทุกๆคนเลยนะคะ กลับมาอีกแล้ววันนี้ในลุคความสวยในชุดสีแดงอย่างนี้เลย แหมดีใจนะที่ทุกคนก็ถามถึงว่าแม่ไปไหนทำไมหมู่นี้เงียบหายไป ก็ตอนนี้ก็หันมาทำธุรกิจไงใช่ไหมคนเรามันต้องมีธุรกิจออนไลน์ทำการ ช่วงนี้ที่แม่ว่างๆ ก็เลยคิดว่าเอ๊ะหาธุรกิจอะไรที่มันจะดูแล้วมัน จะโอเคและ perfect และเหมาะกับตัวแม่สตางค์ ก็คือไปเห็น มีคนออนไลน์ขายชุดนอนไม่ได้นอน เออแม่ก็ดีใจเอ้ยมันเข้ากับ step ของแม่เลยแม่ก็เลยจัดการ ใช้วิธีการ ทำแบบเดียวกับเขาเลยเขาจะทำแบบไหนรู้ไหมเขาจะใส่ เสื้อผ้าแบบบางๆเป็นชุดนอนแล้วบางทีก็ถอดเปลี่ยนชุดเลยตรงนั้นเขาก็จะมีที่แปะหน้าอกเอาไว้ไม่ให้เห็นหัวนมใช่ไหมแล้วก็เหลือกางเกงในตัวหนึ่งเขาก็เปลี่ยนชุดตรงนั้นเลยอย่างเงี้ยบอกชุดนี้เท่าไหร่ต้องการชุดสีอะไรก็ใส่โชว์ให้ดูแม่ก็ชอบเลยแม่เก็ตตรงนั้นแม่ก็เลยไปนู่นเลยนะไปที่อ่าแพลตินัมไปซื้อชุดนอนมาโอ้โหซื้อเป็นลังเลยตอนนั้นซื้อมาประมาณหมื่นกว่าบาทหมดไปหมื่นกว่าบาทก็เลยตกลงมาไลฟ์สดเลยขายยังเขาเลยแม่ก็เอา ไอ้กอเอียนะที่แปะฟันเนี่ยมันกอเอียแปะฟันเมื่อก่อนเนี่ยคนปวดฟันจะแปะฟันใช่ไหมนั่นแหละแม่เปลี่ยนรูปแบบเนี่ยไม่เอาที่ปิดของผู้หญิงมาปิดไม่เอามันไม่เซ็กซี่แม่เลยเอากอเอียแปะฟันนะแปะหัวนมมาไว้สองข้างแล้วก็ใส่กางเกงในใช่ไหมแล้วก็ ถอดเปลี่ยนชุดนอนชุดนี้แล้วถามมีใครต้องการไหมคะชุดนี้ราคาแค่หนึ่งร้อยบาทเท่านั้นชุดนี้ราคาแค่สองร้อยแม่ขายอย่างงานตลอดใช่ไหมคนก็เลยมาสนใจมาดูกันเยอะเอ้ยมาดูเป็นเป็นเป็นร้อยเลยนะสี่ห้าร้อยคนเลยแม่ดีใจมากเลยก็ขายไปใครชอบชุดไหนแม่ก็เปลี่ยนชุดนั้นให้เขาดูอันนี้ถอดไปเหลือแต่หัวนมแม่ก็แก้ทำเป็นอายอะไรอย่างเงี้ยก็ขายไปก็ยังไม่มีคนซื้อสักพักหนึ่งนะมันก็มีคนมาคอมเมนต์ใช่ไหมแม่ก็เข้าไปดูไอ้คนแรกมันคอมเมนต์มาเลยนะ มันบอกว่า เปรตที่ไหนมาขอส่วนบุญ ดูมันพูดสินั่นแม่เลยด่าเลยมึงไม่อยากดูมึงก็ออกไปเลยฮะมึงดูทำไมมึงออกไปเลยนี้นะ มันก็ออกไปเลยแล้วก็เปลี่ยนชุดต่อไปคอมเมนต์ที่สองก็มาอีกแล้วเนี่ยผีตายซากชัดๆมันว่าฉันมันว่าจะผีตายซากฉันร้องกรี๊ดเลย ฉันก็ไม่สนใจมันฉันด่าเลยว่าใครไม่อยากดูก็ไปเลยนะไม่ต้องมาดูใครจะซื้อก็มาซื้อฉันขายถูกๆไอ้คนที่สามบอกมันมาคอมเมนต์ให้ฉัน หยุดไลฟ์เถอะกูจะอ้วก ดูมันทำอย่างนั้นมันว่าฉันมันจะอ้วก ทุเรศมันอิจฉาฉันนะสิ แหม ฉันก็ไม่สนใจฉันก็เลยไลฟ์ต่อไปสักพักหนึ่งมีคนหนึ่งมาคอมเมนต์คนสุดท้ายนี่ก่อนที่จะปิดไลฟ์สดมันบอกมึงไปไลฟ์อาหารหมาเถอะจะดีกว่า เออ มันว่าฉันนะจะร้องกรี๊ดเลย ไม่มีใครซื้อฉันชุดเลยวันนั้นฉันก็เลยขาดทุนยังขาดทุนฉันก็ทำยังไง ฉันก็เลย เลิกขายมันเลย ไม่สนใจถือถือว่าขายมันไม่ได้เงินใช่ไหมฉันก็ไม่ขาย คิดไปคิดมาขาดทุนหมื่นกว่าบาททำไงล่ะ ฉันนึกขึ้นได้เพื่อนแนะนำว่า แม่สิตางมีตัง ลงทุนไหมล่ะ ขายครีมสิ จะดีมากเลย ผู้หญิงส่วนมากจะชอบ ไอ้ชุดนงชุดนอนเนี่ยมันต้องคนสวยและเซ็กซี่จริงๆถึงจะขายได้ ฉันก็เก็ตขึ้นมาเลย เอ้ยใช่ มันต้องขายครีมนะ ถึงจะทำให้เราเนี่ยมีเงินได้ คนจะสนใจเรา ฉันก็เลยตกลง เอาเงินไปซื้อครีมมา หมดไปประมาณ สองหมื่นได้ สองหมื่นกว่าบาท ซื้อมาขาย ไม่มีคนสนใจ ฉันก็เพราะอะไรฉันไม่รู้อะหรือว่าดวงฉันจะขายของออนไลน์ไม่ได้ฉันก็ไม่รู้ ฉันอุตส่าห์สาธิตการใช้ให้แล้ว บอกวิธีการใช้ เขาก็ไม่สนใจ ฉันก็เลยเครียดมากไม่รู้จะจะทำยังไง ใครก็ได้ ช่วยซื้อครีมฉันหน่อยได้ไหม ฉันอยากจะให้ทุกคนช่วยฉันสักนิดหนึ่ง เนี่ยครีมที่ฉันขายนี่นะเป็นครีม นี่นี่นี่อ่ะ นี่ฉันอุตส่าห์เอามาให้ดูด้วยนะ นี่นี่ ไอ้ครีมที่ฉันขายนี่คือครีมอันนี้นี่นี่ครีมปากนกแก้วนะ อันนี้ครีมปากนกแก้ว ครีมปากแหลม อันนี้อีกครีมเป็นครีมปากแบนนี่อย่างงี้สองครีมเนี่ยนะ ฉันซื้อมาขายเยอะเลย ไม่มีใครสนใจ ฉันอุตส่าห์สาธิตให้ดูว่ามันตัดสายไฟยังไง มันใช้การ ปอกสายไฟยังไง ก็ไม่มีใครสน ฉันยังอุตส่าห์แนะนำนะนี่ ถ้าบางทีเป็นสิวใช่ไหม เธอก็เอาเนี่ยไปปลายของมันเนี่ยนี่ดึงสิวออกมาปุ๊บ ก็สามารถทำได้ไง ฉันคิดเองนะ ฉันคิดเองเลย เขาก็ไม่สนใจ เวลาอยากจะนวดหน้า อันนี้ไม่ยากใช้ครีมเนี่ย กดกดลงไปสองข้างนี่กดกดนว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 ดไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย เขาก็ไม่สนใจฉันเนี่ย ฉันเลยขาดทุนเลย เออรู้งี้ฉันไม่ขายครีมดีกว่า จะไปขายไขควงดีกว่าโถ่ จำไว้นะ อย่าไปขายครีมนะ เดี๋ยวจะขาดทุนอย่างฉัน เอ้ย เซ็งเลยอ่ะ อืม เอาไว้เจอกันใหม่คราวหน้านะ ดูซิว่าฉันจะทำอะไรต่อไป ฉันจะขายอะไรดี ฉันจะทำอะไร และฉันจะมาแนะนำเพื่อนๆใน เอฟ ซี ของฉัน เข้าใจไหมคะ อย่าลืมนะคะ อย่าลืมแม่สตางค์คนนี้นะจ๊ะ